สวัสดีครับ วันนี้มารับชมต่อ EP สองครับ ช่างเราหายป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไหนเฮ้ย บ้าน
วันนี้เราก็ได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ช่างตกลงคันนี้เป็นจังไดมั้งครับรถในบอกอาการเริ่มต้นเลย ที่เราคาดเดากันไว้
นึกไม่ออกเลย
การดังถูกไหม
ดังหมดอะก็ดัง
โอ้ การดังนะครับ เราหรือทำไมทั้งคันเลยคันนี้ น้องน้องปุณเป็นพยานได้ใช่ไหมน้องปุณน้องปุณเป็นพยานนะว่าเราทำกันทั้งคันโอเคว่าน้องปุณ <laughs> โอเคนะครับ เราก็ได้ทำสีใหม่ แล้วก็เช็คเครื่องใหม่ฝาลูกเป็นแหวนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนก้าน ในช่างลองสตาร์ทให้ฟังกันดู ว่าเสียงจาก ตอนแรกกับเสียงตอนเสร็จแล้ว นี่นะครับ เงียบๆเลย สตาร์ทมือใช้ได้นะครับ นี่ ไม่มีเสียงอะไรดังเลย ใช่ไหมครับน้องปูน ไฟยังติดเลยน้องปูนบอก <laughs> โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปส่งที่ไหนช่างใหญ่
บ้านคาครับเดี๋ยวไปส่งกันบ้านคาส่งรถ
โอเคเดี๋ยวเราไปส่งรถกันที่บ้านคานะครับ รับชมกันไปที่บ้านคาเจอกัน งานเขาครับเพื่อนๆรถล้ม ดูกันครับ
ไม่แน่เลยนะข้อรูด
อ๋อแล้วเข้ารุด เป็นไรวะ โอ้ดีไม่เป็นไร <laughs> ได้ โอ้ ยกยกรอไปทางหนูกันนี่ เออนะ อืม ยัง ยังคงสภาพดีอยู่ <laughs> เออเราสับสับตะขอไว้ข้างในพี่นี่ก่อนเออสั้นอ่ะ เกือบลากไปแล้ว อยู่ไหมเป็นไรวะ น้ำมันหกใช่ โอเคครับ โอเคนะครับเราถึงที่บ้านพ่อค้าแล้ว
รออยู่
ฮะ ได้จ้ะ
รถไม่เล้งใช่ไหม ไม่ เสียงสบาย จะเรียกเครื่องสอบมาให้สวยเลยนะ
สวยคลิป
เดี๋ยวเล็บอยู่ไหนไม่รู้อยู่ใต้เบาะ เก็ตมาสกิปเลย
เละพอฝุ่นหลังรถ
ตั้งรถเลยตั้งรถเลย มันทำทางน่ะ ตอนเข้าผู้บอลนะ อ๋อ เล่นปกตินะ มันเข้าค่ายเองนะเว้ย
อืม
แล้วตอนนี้มันกี่แล้ว
เห็นไหมกะอะไรไม่มีผิดเลยเพิ่ม
อาทิตย์ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ สี่ ศูนย์ห้าห้า เก้าสาม อะไรพี่เป็นสองร้อย ร้านมันห้าได้
นี่รถหายาก
เป็นยังไง ใช่ เอาอย่าง โป่งสวยเลย คุณเชื่อแกะดูได้ ดูไม่ได้นะ ไม่หมดอะการเกินลูกเดินสาย อ๋อ เดิม สาย การไม่ขาดไม่
ถ้าไม่เชื่อไปดู YouTube ได้ ไอ้ผมทำ YouTube กันอยู่
อ๋อโอเคพี่
ติดตามได้ไม่มีโมกแน่นอน
จานก็ได้ ครับผม
โอเคครับพี่
ครับครับ